ว้าว นี่มันคือช็อกโกแลตที่เป็นมิตรอ่ะ ขออนุญาตชิมก่อนนะคะ ว่ารสชาติจะเป็นยังไง โลตัสสาขาบ้านสวน สวัสดีค่ะ เรียนท่านผู้มีอุปการะคุณทุกท่านค่ะ วันนี้โลตัสสาขาบ้านสวนได้นำไก่ย่างมากมายหลากหลายสูตรออกมาจัดโปรโมชั่นแสนพิเศษอาทิเช่น ไก่ย่างนมสดสูตรใหม่ อร่อย เข้มข้น หอมนุ่มชุ่มฉ่ำเย็นเนื้ออก จากราคาปกติตัวละ 149 บาท พิเศษ ลดเหลือเพียงตัวละ 129 บาท ไก่ย่างสูตรเชฟบิ๊ก ไก่ย่างพริกสูตรเผ็ดลงตัวกำลังพอดี ไม่ได้เผ็ดขนาดนั้น ราคาตัวละ 139 บาท สำหรับท่านผู้มีอุปการะคุณท่านใดที่สนใจ ขอเชิญเลือกชมมาเลือกซื้อได้ที่แผนกอาหารสดค่ะ รู้สึกดีดีทุกวันที่โลตัส ขอบคุณค่ะ